รายการวันที่ 7 มกราคม ปี 58 จัดทำใบเสนอราคาสินค้าให้กับบริษัท SME จำกัด โดยเสนอราคาสินค้า คอมพิวเตอร์ 2 เครื่อง เครื่องละ 26,000 บาท ให้ส่วนลด 2% และสมาร์ทโฟน 1 เครื่อง เครื่องละ 11,000 บาท ให้ส่วนลด 1% ให้พิเศษถึงวันที่ 17 เดือน 1 ปี 58 นะคะ เข้ามาที่โปรแกรม SmartBid เมนูหลักเลือกระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ กด Workflow นะคะ คลิกที่ใบเสนอราคา QS ค่ะ เล่มเอกสาร 0001 กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัตินะคะ ส่วนวันที่คือวันที่ 7 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ ลูกค้ารหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก C3 บริษัท SME ค่ะ คอลัมน์ตัว T รายการสินค้าด้านล่างนะคะ ตัว T ใส่เลข 1 ค่ะ รหัสสินค้าใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือก G1 นะคะ คอมพิวเตอร์ จำนวน 2 เครื่อง เครื่องละ 26,000 บาทค่ะ ส่วนลด 2% นะคะ กด Enter ไปเรื่อยๆ รายการที่ 2 ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ตรงคอลัมน์ตัว T ใส่เลข 1 รหัสสินค้าใส่จุดแล้วกด Enter รายการที่ 2 เป็นสมาร์ทโฟนนะคะ เลือก G4 ค่ะ จำนวนหน่วยคือ 1 เครื่องค่ะ ราคา 11,000 บาทค่ะ ส่วนลดสมาร์ทโฟนคือ 1% ตามที่โจทย์กำหนดมาค่ะ เมื่อทำรายการเสร็จตามนี้แล้วให้เช็คดูยอดสุทธินะคะ จะได้เท่ากับ 66,179.50 บาท 50 เมื่อได้ดังนี้แล้ว กด F10 เพื่อบันทึกนะคะ ไม่พิมพ์เลือก No ค่ะ